สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกคนนะครับ จากช่องป๋าหนุ่ยทีวีนะฮะวันนี้ก็เราจะมาพูดถึงเรื่อง6ศพ นักท่องเที่ยวนะครับที่เสียชีวิต จากการ ดื่มเหล้าซึ่งเป็นเหล้าที่ต้มเอง นะครับจากสปป.ลาว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่ตอนนี้เนี่ย ผมว่านานาชาติหลายประเทศด้วยกันเนี่ยนะครับเขาให้ความสนใจและเรื่องนี้มันไม่ใช่กระทบแค่เฉพาะชื่อเสียงของประเทศลาวนะครับ มันไปกระทบถึงเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องของวัฒนธรรมการกินการอยู่ นะครับรวมถึงที่สำคัญที่สุด นะครับเรื่องของการรับผิดชอบที่เกิดขึ้น คือวันนี้เราจะมาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับมาดื่มเหล้าที่ไทยแล้วไปเสียชีวิตที่ลาว มันก็คงจะตอบลำบากนะครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆนะครับรูปถ่ายนะครับภาพที่ปรากฏหลักฐานนะครับของนักท่องเที่ยวต่างชาติของแต่ละท่านที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับเขาก็มีนะครับมีการบันทึกมีการเก็บภาพถ่าย นะครับในการดื่มการกินอยู่ซึ่งแน่นอนครับนะเขาก็หนึ่งในนั้นก็คือรูปของอะไรฮะ การดื่มเหล้าต้ม ของทางสปป.ลาว ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันถ้าเป็นคนในชาติเองเนี่ยคือถ้าเป็นคนสปป.ลาวเองหรือเป็นใครเองก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าดื่มไปแล้วเสียชีวิตเนี่ย ตรงเนี้ยผมว่ามันคงไม่มีอะไร คงไม่มีข่าว จริงไหมครับนี่ขนาดนักท่องเที่ยว เสียชีวิตในสปป.ลาวเนี่ยก็ยังพยายามที่จะมีการนะครับเก็บงำปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเพื่อไม่ให้ข่าวนี้เนี่ยแพร่กระจายออกไปเพราะอะไรครับหลักง่ายๆเลยคือสปป.ลาวเกรงว่าจะสูญเสียความเชื่อมั่นในการท่องเที่ยวและมันจะกระทบกระเทือนต่ออะไรฮะต่อการท่องเที่ยวของลาวรวมถึง ร้านอาหารต่างๆเรื่องรวมถึงเครื่องดื่มต่างๆที่นักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวลาวแล้วจะต้องไปซื้อกินไปดื่มกินตรงเนี้ย มันจะกระทบแน่นอนฮะไอ้ตรงเนี้ยนะครับเขาจึงมีความจำเป็นที่ต้องปิดเงียบแต่ว่าสุดท้ายนะครับโซเชียลเนี่ยมันก็ออกไปทำให้อะไรครับ ทำให้คนทั่วโลกมันรู้ทำให้นานาชาติเขารู้และที่สำคัญเนี่ยนะฮะ นะ พอนานาชาติเขารู้ว่าเราพยายามปกปิดเรื่องพวกนี้มันยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศสปป.ลาวเนี่ย มันยิ่งตกต่ำลงเข้าไปอีกนั่นหมายถึงว่าอะไรครับหมายถึงว่าประเทศสปป.ลาวไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรแม้แต่แถลงข่าว คืออย่างน้อยเนี่ยได้แถลงข่าวไปก่อนว่ามีการเสียชีวิตเกิดขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวด้วยไม่ใช่คนในประเทศ และต่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสปป.ลาวเนี่ยจะเสียชีวิตหรือจะตุยกันเนี่ยด้วยสาเหตุอื่นก็ตาม สปป.ลาวจะต้องปิดข่าวเงียบหมดเลยใช่ไหมครับทำให้นานาชาติเขาเกิดความกังวลต่อการที่จะต้องเดินทางมาเลยฮะมาเที่ยวมาชื่นชมมา ดูดดื่มวัฒนธรรมความสวยงามของในประเทศลาวผมบอกตรงๆนะครับ ประเทศลาวเนี่ยมีสถานที่ที่น่าเที่ยวเนี่ยอยู่มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่เป็น แลนด์มาร์คของคนลาวเลยก็คือประตูชัย ตรงนั้นแหละครับ ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าต่อไปนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาเที่ยวที่ประเทศสปป.ลาวแล้วเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาต้องตุยไปเนี่ย ญาติพี่น้องเขาไม่ต้องรับรู้ไม่ต้องรู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมครับคือวันนี้เนี่ยคุณปกปิดได้ แต่คุณปกปิดคุณในประเทศคุณเท่านั้นเอง แต่เผอิญเนี่ยการเสียชีวิตครั้งนี้มันเป็นการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยว ใช่ไหมครับพอมันเสียชีวิตจากนักท่องเที่ยวแล้วคุณจะไปปิดยังไงสักวันหนึ่งคุณก็ต้องส่งศพนักท่องเที่ยวนั้นเขากลับไปบ้านเมืองเขา มันก็เป็นข่าวอยู่ดี ทำไมรัฐบาลของสปป.ลาวถึงไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้ สุดท้ายมันก็ต้องเป็นข่าวครับ เพราะประเทศเสรีที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยเขามีการนำเสนอข่าวอย่างกว้างขวาง แต่ว่าเท่าที่ทราบมาครับในสื่อของเราเองเนี่ยกว่าจะออกสื่อกว่าจะออกข่าวอะไรได้เนี่ยมันจะต้องผ่านการเซ็นเซอร์นะครับผ่านการตรวจสอบอะไรที่เป็นภาพลักษณ์ที่มันเสียหายต่อประเทศก็จะไม่ให้เอาออกอะไรที่เป็นปัญหาของประเทศก็จะไม่ให้พูดถึง ลาวจะใกล้เข้าไปเป็นเขมรทุกทีแล้ว นี่แหละครับคือสิ่งที่สปป.ลาวไม่น่าที่จะทำเป็นการคิดผิดอย่างมาก แต่ถ้าเกิดมีการประสานงานมีการแจ้งประชาสัมพันธ์ไปยังไรฮะไปยังประเทศของนักท่องเที่ยวนั้นๆแล้วรายงานสถานการณ์ล่าสุดว่าขณะนี้เราได้ดำเนินการไปทางไหนรักษาที่ไหนส่งต่อไปที่ใครตอนนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลลาวของกระทรวงท่องเที่ยวลาวหรือเราได้ส่งต่อมาในประเทศไทยแล้วตอนนี้อยู่ในมือแพทย์ไทยอยู่ในประเทศไทยที่ไหนอะไรยังไงเพื่อให้เจ้าหน้าที่สถานทูตเขาเนี่ยได้มีโอกาสได้มีจังหวะเข้าไปพบเข้าไปหาเข้าไปดูข้อมูล เพื่อจะรายงานส่งต่อกับประเทศตัวเอง แต่ลาวเลือกที่พยายามที่จะปิดข่าวตรงนี้เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศลาวโดยสิ้นเชิง ผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเป็นบทเรียน ของสปป.ลาวเลยนะครับว่าต่อไปนี้ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ย จะควรทำแบบนี้ต่อไปหรือไม่หรือจะอะไรฮะปรับปรุงเปลี่ยนแบบในการทำงานกันต่อไป นี่คือหายนะการท่องเที่ยวของเรา นี่คือหายนะสุดๆเลยนะครับเพราะต่อไปนี้แล้วเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆที่เขาคิดว่าจะตั้งหลักมาเที่ยวประเทศลาวเนี่ย เขาจะต้องมีการทบทวนแล้วว่ากูมาอยู่ไทยดีกว่าไหมเอาแค่ไทยก็พอมึง นะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยนะครับ ทั่วโลกเนี่ยเขาก็ยอมรับทางการแพทย์ไทยว่าเป็นการแพทย์ชั้นสูง อย่างน้อยถ้ากินอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆสลึง50ผมว่าถ้าอยู่ในมือหมอก็ยังทัน แล้วเรื่องเหตุการณ์กินเหล้าต้มกินเหล้าเถื่อนเนี่ยแล้วมีคนตายมีคนตายมีคนเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นที่เฉพาะประเทศลาวอย่างเดียว เขมรก็มีพม่าก็มีไทยก็มีต่างชาติมีหมดครับเรื่องคนกินเหล้าเถื่อนแล้วเสียชีวิตอะนะครับมันไม่ใช่มีแค่ลาวอย่างเดียว ฉะนั้นการที่คุณไปปกปิดหรือว่าการที่คุณไปปิดข้อมูลเนี่ย มันทำให้ประเทศคุณเนี่ยนะครับกับนักท่องเที่ยวในสายตานักท่องเที่ยวของคนอื่นเขาเนี่ยเขาทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าเข้ามา เขากลัวว่าเขาจะได้รับอันตรายจากการอะไรฮะรับประทานอาหาร นี่คือบทเรียนสำคัญที่จะต่อไปนี้นะครับสปป.ลาวจะต้อง ทบทวนขึ้นมาใหม่ ว่าตกลงสมควรที่จะดำเนินการอย่างไรถ้าเกิดมีเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว ไม่ใช่ไปปกปิดนะครับมันปกปิดไม่ได้หรอก นะครับและคนลาวเนี่ยนะครับหลายคนก็มาโพสต์มาพิมพ์เอาทัวร์มาลงบอกเนี่ยไปกินที่ไทยแล้วมาแอบตายที่ลาวเขาไม่ได้แอบครับเขาเดินทางเข้าลาวเลย ถ้าเหล้าเนี่ยมันจะมีปัญหาเนี่ยนะครับถ้ากินแล้วจะตายเนี่ยไม่เกินครึ่งวันแล้วครับถ้ากินไปขนาดนั้นนะไม่เกินครึ่งวันอาการออกแต่นี่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาผ่านไทยมาถ้าเขาจะกินในไทยแล้วกว่าจะเขาข้ามไปบ้านคุณก็ต้องตื่นมาอาบน้ำล้างท่าแปรงฟันกินข้าวเช้ากินแซนด์วิชกินอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาจะถึงเดินทางไปประเทศคุณ แต่ที่แน่ๆคือหลักฐานที่มันเกิดขึ้นอยู่ในรูปอยู่ในมือถือของนักท่องเที่ยวเหล่านี้มันเป็นบรรยากาศของสปป.ลาวและมีการแสดงขวดมีการแสดงสลากกันด้วย อันนี้คือคุณหนีไม่พ้นและผมอยากจะเตือนนะครับอยากจะร้องขอถึงพี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับว่าท่านกรุณาเสพสื่อให้มันกว้างๆหน่อย ท่านอย่าไปเชื่อสื่อท่านทั้งหมดเพราะประเทศท่านมันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยของจริง นะครับผู้สื่อข่าวนักข่าวในสปป.ลาวก็ถูกรัฐบาลควบคุมถูกกดดันถูกควบคุมถูกบังคับให้นำเสนอนะครับดังนั้นคุณจะไปเอาของจริงในประเทศคุณเนี่ยมันก็คงจะลำบาก หัดยอมรับเปิดใจนะครับแล้วก็หัดจะรับผิดชอบบ้างผมฝากถึงไปถึงเลยฮะรัฐบาลลาวนะครับว่ารัฐบาลของลาวนั้นจะต้องมีความรับผิดชอบให้มันมากกว่านี้นะครับอย่างจริงใจนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วประเทศคุณเนี่ยกำลังลำบากอยู่แล้วเจอวิกฤตเศรษฐกิจแล้วคุณมาเจออย่างนี้เขาเรียกว่าผีซ้ำด้ามพลอยแล้วต่อไปนี้นักท่องเที่ยวจะไว้ใจประเทศสปป.ลาวได้อย่างไร